คุณชอบท่าไหนที่สุดเป็นสาวๆนะ
แล้วคนที่ไหนเขาจะมาตอบคำถามเรื่องนี้วะถ้าเบสิกสุด
ชอบการเล้าโลมไม่ต้องการบรรยากาศที่โรแมนติกชอบอะไรที่แบบกระหน่ำมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ที่เจอมามันก็มีแบบหลายไซส์หลายชาติหลายขนาดเนาะ
กูสำรวจโพลมานะ
อืม
doggy
doggy เหรอวะทำไมวะ
ใช่ เพราะว่าการที่ผู้หญิงมันก้มเว้ย
ตะแคงแล้วกันเพราะว่า
แต่นี่ก็รู้สึกว่าแบบเออแม่งเย็ดดีว่ะ
โอ้
ไปซุกที่คอมันแล้วมึงก็ค่อยแบบจับนมมันเออแล้วก็บี้หัวนมไปก่อน <laughs> เงี้ยเลย
โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับแล้วก็
ออฟครับผม
ครับผมในรายการ ไปผวนเอาเองแล้วกันนะครับผมเพราะวันนี้เจอกับเราอีกแล้วนะครับในคืนวันเสาร์นะครับผม
เอ้ย วันเสาร์ครับผม
ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำก็อย่างที่บอกว่า
ไม่มีร้านลงร้านเหล้าปิดหมดจะออกนอกบ้านก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับผม
เอามาวางไว้ทำหอยนางรมอะไรเนี่ยปลั๊กไฟ
อันนี้เราขี้เกียจเก็บครับผมโอเคครับผมก็อย่างนี้ครับผมคุณอ๊อฟเขาเรียกว่าในการบรรเลงเพลงดาบมันมีความสำคัญหรือไม่มีความสำคัญแต่ว่าผมว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยคือมันไม่งั้นมันไม่มีคำนี้ขึ้นมาครับผมคำว่าเด็ดหรือว่าไม่เด็ด
เยโด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง กูเตือนมึงแล้วนะเว้ย
เพราะฉะนั้นผมว่าส่วนหนึ่งในที่มาของคำว่าเด็ดหรือไม่เด็ดเนี่ยมันต้องมาจาก
ลีลาท่าทาง
ครับผม
อ๋อแสดงว่าผมเข้าใจถูกแล้ว
อ่า
เด็ดไม่เด็ดก็คือสมมุติว่าถือดาบเล่มเดียวกัน
ครับผม
เล่มเท่ากันเลย
ใช่ครับ
คนหนึ่งไม่มีวรยุทธ์
อ่าฮะ
แทงแบบชาวบ้านสี่ชาวบ้านห้าแทงเข้าแทงออก
ครับผม อย่างเดียวครับผมกับอีกคนนึง
อีกคนหนึ่งวรยุทธ์สูงเอื้อนล้ำ
อาจจะ อย่างนี้ครับผมนั่นแหละครับผม
อ่า ก็อ๋อโอเคเข้าใจถูกแล้วเข้าใจถูกแล้ว
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะวันนี้นะครับแต่ว่าเราจะบอกงี้ว่าจริงๆเนี่ยคือต้องบอกว่าเรื่องของท่าทางและก็องค์ประกอบเนี่ยก็อย่างที่คุณออฟบอกไปเมื่อตอนต้นรายการว่าเฮ้ยบางทีอาจจะเป็นความแบบขี้เกียจของเราเราอาจจะแบบชอบท่านี้ก็ได้คือส่วนใหญ่ก็มี
อ่า อืมอืมอืม
basic แบบ doggy ไม่กี่ท่า
ไม่กี่ท่า
อ่ะครับผมแต่เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า เราเนี่ยคือพูดคุยกันอยู่สองคนเดี๋ยวหาว่าจะเอาเปรียบแล้วก็ใช้ความคิดเห็นส่วนตัว
อ่าฮะ
วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญ
อ่ะเดี๋ยวคุณยังไม่บอกผมเลยว่าคุณชอบท่าไหนเป็นพิเศษ
โอ้ยตายแล้วผมของผมเนี่ยเขาบอกว่านูตครับผม108ท่า
108ท่าเลยใน5 นาที
ไม่ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับผมจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของท่าทางและก็องค์ประกอบเพียงอย่างเดียวครับผมในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ฟีลลิ่งก็อาจจะเป็นความสำคัญเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะสุ่ม
อ่า อ่า สุ่ม
แล้วก็โทรไปหา อ่ะโอเคคนใน Facebook แล้วกัน
อ่ะลองดู
เป็นสาวๆนะ
แล้วคนที่ไหนเขาจะมาตอบคำถามเรื่องนี้วะ
เดี๋ยวดูว่าเขาจะตอบไม่ตอบเอาจริงอย่างนี้ครับผมตั้งแต่เรามาทำรายการ7จะย่องจ้องจะ ผมว่าก็มีสาวๆหลายคนที่เขาชอบนะเพราะว่าจริงๆเราอะไม่ได้พูดคุยกันแค่เรื่องของเฮ้ยสิ่งที่เราจะทำแต่ว่าเราอะพูดคุยกันเรื่องของสิ่งที่เขาจะได้รับในความรู้สึกไปด้วย
อ่าฮะ อ่า
บางคนก็เอาไปปรับใช้บางคนก็ไม่เอาไปปรับใช้
อืมบางคนใช้แล้วใช้ซ้ำอีก
คือบางคน ใช่
นำ
บางคนเนี่ยก็โทรเอ้ยเขาเรียกว่าทักมาพูดคุยกับผมว่าเฮ้ยของเขาเนี่ยก็เจอแบบนี้นะของเขาเจอแบบนี้ผมพูดเสมอเลยว่าเฮ้ยเซ็กอ่ะมันต้องพูดคุยกัน
ทำให้พูดคุยครับ อ่า อ่าใช่
ครับผม
งั้นแสดงว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่ที่เราทำกันเนี่ยมาจากคนที่มาปรึกษาคนปรึกษาคุณซะส่วนใหญ่
เขาเรียกว่าคนดูด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นแบบเฮ้ย
คนดูด้วย ความคิดในส่วนตัวเรา
เราอยากเอาความคิดเห็นส่วนตัวเรานะครับก็อยากให้แบบเฮ้ยโอเคคุณเอามาแชร์กันได้แล้วเราก็อยากจะบอกให้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆ
เราคิดยังไง
ใช่ผู้ชายอาจจะเป็นแบบนี้นะคือเหมือนกับบางทีแบบผู้ชายไม่ทำการบ้านอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เหมือนผมไม่ได้ให้เหตุผลไปเมื่อรอบที่แล้วผ
อืม
ู้ชายไม่ทำการบ้านอย่างเงี้ยบางทีเหตุผลเขาอาจจะแบบเฮ้ยเมา คุณเป็นไหม
ครับ
A few inches later.
หนึ่งในนั้นครับ
เมาเหนื่อยจากงาน
อืม
แล้วก็บางทีเขาแบบเฮ้ยเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยแฟนหรือว่าภรรยาคือแบบเอ้ยมีความต้องการอะไรเงี้ยคือผมว่าจริงๆผมบอกไว้เสมอแบบเฮ้ย
อืม
sex have to say ก็คือแค่พูดกัน
แค่คุยกันใช่แต่ก็เหมือนที่คุณบอกเหตุผลไปเมื่อกี้แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าไอ้ที่ความเป็นจริงมันก็มีในกรณีที่เบื่อ
โดยที่ ใช่
ไม่อยากทำ
ครับผม
ไม่หมดรักก็มี
ครับผมโอ้ยอืม
อืม มันเป็นเรื่องจริงครับ
ครับผมโอเคข้ามเรื่องรักๆไปดีกว่าครับผมช่วงนี้ผมไม่พร้อมที่จะพูดเรื่องราวแบบนี้ครับผมสุ่มเลยได้ไหม
อืม เอ้ย อยาก อ่ะลองดู
คุณรอได้เนาะ
โอเค
เอาโอเคครับผม
คุณจะสุ่มกี่คน
ผมเอาสักสามคนก่อนถ้าได้ห้าก็เอาห้าเพราะเรามีแค่สองยังไงเขามีสามเยอะกว่าเราอยู่แล้ว
อ่ะ อ่ะลองดู อ่า
ผมขอเอา ใกล้ๆไมค์หน่อย
เอาไปจี่ที่หอเอ้ยจี่ที่ไม่
จีที่ไมค์ครับผม
อย่าไปจี่ที่หอเดี๋ยวเจ้าของหอจะตกนะครับ
ว้ายตายเฮ้ยไม่รับเว้ยเฮ้ย
ไม่รับเว้ย
ไม่รับ
ฮัลโหลว่
สวัสดีครับคุณน้อง
าไง
พี่นุชนะพี่นุชพี่ทำรายการอยู่อยากจะขอเขาเรียกว่าข้อคิดเห็นหน่อยจากสาวๆทางบ้าน
โอเค
ครับผม
เป็นเรื่องอะไร
เป็นเรื่องนี้ครับผมคุณน้องผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ
โอเค
โอเคครับผมก็เอางี้เราแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ตอนนี้เรากำลังพูดคุยถึงเรื่องของการ มีเซ็กกัน
โอเคเป็นเรื่องที่ถนัด
ครับผม อะไรตายโอเคครับผมอ่ะ
ระยำตำปิ
พี่อยากถามอย่างนี้ครับผมว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบท่าอะไรอ่ะเริ่มจากคุณน้องเลย
สำหรับหนูอ่ะพี่เอาเป็นท่าที่แบบว่า ถ้าเป็นท่าทั่วไปอ่ะที่ชอบจริงๆอ่ะชอบเป็น doggy นะ
อ่าฮะทำไมครับผมเหตุผลมีเหตุผลไหมทำไมถึงชอบ doggy
ที่เจอมามันก็มีแบบหลายไซส์หลายชาติหลายขนาดเนาะ
โอ้โห
แต่ว่า doggy อ่ะ มันเป็นท่าที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่ามันสุดอ่ะคือแบบถ้าอย่างเป็น เอเชียใช่ไหมมันก็จะแบบ
ครับ
ขนาดมันก็จะแบบตะมุตะมิหน่อย
ต้อง
ถ้าเป็นท่าแบบว่า basic อะหรือว่ามิชชันนารีอะไรเงี้ยบางทีมันก็แบบมันก็ไม่สุดอะ get feel ปะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นแบบว่าอาโซนอาหรับหน่อยถ้าเกิดจะเป็นมิชชันนารีอันนี้ก็คือไม่เกี่ยงคือไซส์เขาได้อยู่แล้วถ้าเกิดจะให้ตอบโดยรวมอะชอบเป็น doggy นะแล้วอีกอย่างที่ชอบ doggy เพราะว่าในบางทีนี่ชอบแบบ ว่าสลับอะระหว่างข้างหน้ากับข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง69เหรอ
ไม่หมายถึงว่า doggy อ่ะมันจะเป็นแบบ ผู้ชายเวลาที่เขาแบบทำให้เราใช่ป่ะพี่เขาก็สามารถที่จะแบบข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วแบบบางครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าแบบต้องการอะไรที่มันร้อนแรงกว่านี้เขาก็สามารถที่จะแบบข้างหลังของเราได้เลยในท่า
ครับผม
doggy โดยที่ไม่ต้องแบบ เปลี่ยนหรืออะไรมากมาย get feel ปะ
โหดสุด
โคตรโหด
โหดสุด
โคตรโหดกระโดดยิ้ม
โอเค
เออ
โหดสุดโอเคระหว่างผู้ชายที่แบบเฮ้ยแบบมาถึงปุ๊บจ้องจะ คือเหมือนกับมาถึงปุ๊บสอดใส่เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงกับการแบบเร้าโรมให้เรามีอารมณ์นี้ชอบแบบไหนมากกว่า
เป็นตัวน้องนะน้องชอบคนที่แบบว่ามาถึงแล้วก็แบบ ใส่เต็มเลยอะไม่ต้องแบบมาบิวอะ
นี่
บางคนก็คือแบบยังบิวอยู่เลยทางที่แบบเฮียกูจะเสร็จอยู่แล้วมึงยังไม่เอากูอีกเป็นคนที่แบบจะเรียกว่าอะไรเรียกว่า น้ำหล่อลื่นน้ำเสกละกันมันจะออกมาง่ายแต่แบบ
อ่าฮะ
feel ที่แบบถึงจุดสุดยอดอะ
อือหือ
เชื่อป่ะโดยส่วนใหญ่แล้วว่านี่ไม่เคยแบบ ถึงจุดสุดยอดแบบว่าโดยที่ผู้ชายทำเลยอะ
อ่า
ต้องเป็นคนที่แบบทำเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือเหมือนกับเวลาเรา ร่วมกิจกรรมกันก็คือเราต้องมีส่วนแบบ
ฉันช่วย
ช่วย
ใช่แล้วก็จะบอกว่าในแบบบางครั้งเวลาที่เขาเล้าโลมอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวไม่ได้ชอบการเล้าโลมไม่ต้องการบรรยากาศที่โรแมนติกชอบอะไรที่แบบมาถึงก็แบบก็ hard เลยก็แบบกระหน่ำมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
กระหน่
โอ้โหอ่ะอีกหนึ่งคำถามได้ไหมแถม
ำคำถามเยอะเว้ย
ได้เสมอสำหรับพี่อะ
โอ้โหโอเคครับผม เหมือนคุณน้องบอกว่าเออเอเชียตะมุตะมิกับอาหรับอย่างเงี้ย
เรื่องขนาดมีผลกับเราไหมเออ
เออ
ต้องบอกเลยนะว่าในส่วนตัวคิดว่าไซส์อะมันก็เคยคิดมาตลอดว่ามันมีผล
อือหือ
ตอนเนี้ยคือมันเป็นช่วงที่แบบประเทศมันโคดอยู่นึกออกปะ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็มีแบบว่าคนที่แบบดิวกันลงตัวบ้างเป็นคนแบบ อ่ะคนไทยเนี่ยแหละ
ครับผม
ขนาดมันก็แบบเล็กน้อยอ่ะ
อือหือ
แต่นี่ก็รู้สึกว่าแบบเออแม่งเย็ดดีว่ะ
โอ้ย ด็อกกี้เอาไป1 คะแนน
เออแล้วก็ยังเคยอยากถามเลยว่าเฮ้ยถึง52จริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใหญ่แต่แบบโดยปกติแล้วนะขนาดไซส์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับส่วนตัวนะขอเล็กแต่แบบยาวดีกว่าใหญ่แต่สั้น
อืมโอเค
เพราะว่าแบบ เวลาขึ้นอ่ะมันจะหลุดนึกออกปะถ้ามันสั้นอ่ะแล้วแบบ feel เราก็จะไป
อ่ะ อ่ะฮะ เป็นไงครับผมคนแรกของเรา
ไอ้เฮียกระนำไอ้ซ่าด็อกกี้1
โอเค
คะแนนครับทุกคนครับ
โอเคครับผมอ่ะไปกันที่คนที่สองเดี๋ยวหาก่อน
กูว่าคนเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดีครับดูก่อนอ่ะเอาคนนี้แล้วกันคนนี้คนนี้คนนี้ รับไม่รับดีกว่าครับเห็นใครออนอยู่ทักไปหมดกูอะ
สายเมื่อกี้คือสายกระนำ
ใส่กระหน่ำครับผม
สายกระนำ
เขาเรียกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม ให้บรรเลงเพลงรักได้เลย ไม่รับเว้ย
มีรับเว้ย
เอ้ย
คุณก็จิตอ่อนๆเหมือนกันนะใครอ่อนอยู่คุณก็โทรไปถามอะไรแบบนี้
เอาทำไมครับผม อันนี้มันเป็นคอนเทนต์ครับผม
ของ ไอ้คอนเทนต์ไม่เคยบอกอะไรกูเลยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวมันก็โดนด่าครับผม
อยู่ดีๆก็มาคุณมานั่งสายกันสายที่สองไม่รับครับผม
นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปคนต่อไป โอ้โหคนนี้เห็นจากรูปและเซ็กซี่จริงๆน่าจะเป็นสายฝอ ผมขอหน่อยผมขอหน่อย
เดี๋ยวผมดูเฟซผมบ้าง
โอ้โหคุณกล้าเหรอครับ
ไอ้มึง
สวัสดี
ปีหน้ากูจะลงสสแล้วนะ